สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 7 ตุลาคมปี 2564 ราคาทองคำสปอตเคลื่อนไหวในกรอบทางเทคนิคโดยมีปัจจัยบวกนะคะจากการชะลอตัวของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอย่างไรก็ดีนะคะการแข่งค่าขึ้นของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังสหรัฐนะคะประกาศตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของ ADP เดือนกันยายนนะคะที่เพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดการเป็นปัจจัยลบชะลอการปรับตัวขึ้นของทองคำด้านเงินบาทนะคะเช้านี้อ่อนค่ากว่าเมื่อวานนะคะเคลื่อนไหวที่บริเวณ 33.81 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบเนื่องจากนักลงทุนรอติดตามการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐที่จะประกาศในวันศุกร์ระยะสั้นนะคะทองคำมีแนวรับแรกที่บริเวณ 1,745 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,737 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,770 ดอลลาร์และ 1,780 ดอลลาร์หากสามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,787 ดอลลาร์ตามลำดับแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 7 ตุลาคมปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:25 น.ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,100 บาทขายออก 28,200 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,591 บาท 20 สตางค์ขายออก 28,700 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 7 ตุลาคมปี 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:25 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับบวกขึ้นไป 100 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังเป็นช่วงๆนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ